มาแววโย่มาแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะทำเมนูต้มอึ่งค่ะ พอดีว่าได้อึ่งมา 5 โลค่ะทุกคน แต่ก็ทานไม่หมดหรอกค่ะ แบ่งไว้บ้านนู้นบ้านนี้ทีค่ะ แล้วก็หนูก็จะกลับไปทำงานด้วยค่ะ ก็เลยให้แม่เอาไว้ให้โลนึงอัดฟรีซไว้ค่ะทุกคนรอบที่แล้วอะ ก็คือว่าให้แม่ย่างไปให้ค่ะ ลองไปต้มดูแบบย่างไม่อร่อยค่ะทุกคนก็เลยรอบนี้พ่อใหญ่ก็เลย request มาบอกว่า หนูไปบ้านถ้าได้อึ่งมานะสั่งซื้อมาให้ด้วยเด้อเอาแบบสดนะ ไม่ต้องย่างมา เพราะว่าเพื่อนเห็นในคลิปอะค่ะ ต้มอึ่งนะคะ เป็นแต่แซ่บเพื่อนก็ไม่เคยทำหรอกค่ะทุกคน แต่เพื่อนก็อยากลองทำทานดูค่ะ ปีที่แล้วได้กินรอบนึงที่ว่าให้แม่ย่างไปให้อะไรค่ะ ปีนี้เพื่อนก็เลย ขอเป็นสดๆเด้อก็เลยอัดค่ะ เดี๋ยวใส่ถุงไปสักโลนึงค่ะ อัดฟรีซไว้ค่ะ พี่ชายก็จะอัดฟรีซไปกินเหมือนกันค่ะ ทุกคนกลับมาบ้านแค่2-3วันค่ะ ทุกคน แม่ก็เลยจัดแจงให้ที่เหลือก็ว่า ต้มกินที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ ได้ต้มกินที่บ้านอยู่2รอบแล้วมั้งคะทุกคน แม่ก็นั่งคัดอึ่งไปค่ะทุกคน แต่ก็ไข่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกค่ะ ก็คือคะๆกันมาค่ะ เพราะว่าอันนี้ซื้อแบบว่าไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ค่ะ ซื้อมาโลละ200ค่ะ ปกติอ่ะจะโลละ600ใช่ไหมล่ะคะ อันนี้โลละ200ก็พอกินอยู่ค่ะทุกคน เพราะว่าไม่ได้มีไข่ทุกตัวค่ะ เราก็แบบว่าทานพอหายยากค่ะทุกคน หนูว่าพอได้ทานแล้วก็คือ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะ ถามว่าเพราะอะไร มันมากๆค่ะทุกคน แต่พ่อใหญ่อะชอบค่ะพอต้มกินแล้วอะค่ะ ทุกคน พ่อใหญ่ชอบ แต่หนูอะไม่ค่อยชอบอะไรที่มันเยอะๆอะค่ะ ทุกคน กินก็กินได้ค่ะ แต่กินได้ไม่เยอะ เพราะว่ามันมาก มันกว่าไข่ปลาอีกค่ะสำหรับหนูอะเนาะ แล้วแต่คนชอบอะดูสิ กระโดดโยงเยงโยงเยงใหญ่เลยค่ะ แรงดีไม่มีตกค่ะทุกคน แม่บอกว่าเวลาจะทำอะค่ะ แม่ก็เลยบอกขั้นตอนไปค่ะว่า ให้เอาเข้าเกลือก่อนเด้อ พี่ชายก็แนะนำมาว่า เวลาจะทำมาให้ต้มน้ำเดือดๆเลย แล้วก็ใส่อึ่งไปค่ะ พอเอาออกมาแช่น้ำแล้วก็เอามือถูๆเมือกออกค่ะ ทุกคน เขาจะได้ไม่คาวค่ะ หลังจากนั้นเราก็ต้มปกติเลยค่ะ เวลาต้มถามว่ามีเครื่องอะไรมั่ง ก็จะมีแล้วแต่เนาะว่าสูตรใครสูตรมันเนาะ แต่ว่าเวลาหนูทำเนาะพ่อใหญ่ทำหรือว่าถามแม่แม่มาก็จะมีพริกกระเทียมหอมแดงข่าตะไคร้ใบมะกรูด ใส่เกลือลงไปก็คือเบสิกต้นๆของต้มเลยค่ะทุกคนสำหรับหนูหนูคิดว่าทำคล้ายๆต้มยำเนาะแค่ว่าใส่ใบมะขามอ่อนลงไป แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยค่ะทุกคน แค่นี้ก็แซ่บแล้วค่ะทุกคนนี่ค่ะ แม่กำลังทำให้ค่ะทุกคน ไม่ตกโลกว่าหนูหรอหนูว่า แต่ว่า เวลาเราทำอะค่ะ ก็คือแม่แนะนำว่าให้เคี่ยวนานๆสัก2-3น้ำนะ เขาจะได้อ่อนๆหน่อยทุกคนเนี่ยค่ะทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน